สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล เช่นเคยนะคะ ครูชูก็บอกไปแล้วว่านะคะ สามสามหก เป็นเหตุนะคะ แล้วก็อะไรอีกครูชู อ๋อ นะคะ เป็นเหตุสังเกตได้ และก็ สามสองสี่ เป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ครูชูจะมาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวของอิหร่าอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องบอกว่า ส่งงานวันนี้จ้า ขอบพระคุณที่เอ็นดูรา ฮักแพงราตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงราอยู่ตลอดนะคะ มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจลา รานะคะ เอ็นเราก็บอกว่า โอ้ยร้ายอีลาจ้า ขอบพระคุณที่บ่ทิมบ่ป๋าลา มื้อนี้รามีความสุขอีหลีจ้า โอ้ยน่ารักนะคะ ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลา ขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนลา ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชยาสุภาพปรุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้ลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงราเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะ จ้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้ยขอบคุณขอบคุณนะคะ อีหลานะคะ ได้มาไรนะคะ ทุกคืนทุกคืนเลยนะคะ กุชุก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ และอะไรอีกกุชุ อ๋ออ๋อคืนนี้นะคะ น้องไปเล่นที่นะคะ ตลาดเจ็ดแปดเก้านะคะ ไม่ได้มาบอกหวยนะคะ อันนี้คือตลาดเขาเรียกชื่อว่าตลาดเจ็ดแปดเก้า ปิ่นทองหนึ่ง ซอยห้า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มินิคอนเสิร์ตรำเพลินออนทัวร์ นำทีมโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะคะ คุณชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ และเมื่อคืนนี้สุดยอดนะ สุดยอดมากเลย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อะไรคุณชูสุดยอด เต้นก็น่ารัก อุ้ยแดนเซอร์นะคะ สุดๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวครูชูจะมาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ว่าอีหลาร้องเพลงอะไรบ้างเมื่อคืนนี้นะคะ อุ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ ครูชุนี่ก็จำมาเลยค่ะ มีอะไรบ้างครูชุ เริ่มแรกเลยใช่ไหมคะ หอบฝันมาหลังห้าน โอ้ยนะคะ โอ้โห เพราะมากๆแล้วค่ะ แล้วก็อะไร แดนเซอร์ก็สวยค่ะ อุ้ยสวยสวยสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่า โอ้ฉากประกอบมาค่ะ สวยสวยนะคะ หอบฝันมาหลังห้าน เพลงที่หนึ่ง เพลงที่สองเอิ้นฮักนางเอกน้อยเพลงที่สามแสงตะเวนจ้าเพลงที่สามนะคะเพลงที่สี่มักบ่าวฟังรำนะคะเพลงที่ห้านางฟ้าหน้าฮ้านเพลงที่หกสร้างผสมน้องฮักเพลงที่เจ็ดผัวไผ่เพลงที่แปดยายแรมเพลงที่เก้าเมียเช่าเพลงที่สิบเนี่ยแหละค่ะเป็นเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะร้องเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะที่นะคะชลบุรีเมื่อคืนนี้อะยะอะยะอุ้ยผู้คนมากมายเลยนะคะผู้คนโอ้โหโต๊ะนี่เต็มไปหมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวฝนค่ะหลังคามีโดมค่ะโอ้โหผู้คนนะเข้ามาเต็มโต๊ะเลยนะคะน้องร้องเพลงที่สิบเป็นเพลงใหม่ชื่อว่า เอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแห้งนะคะและก็จบด้วยเพลงที่สิบเอ็ดนะคะ Music Love โอ้โหอะไรจะเก่งขนาดนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะสิบเอ็ดเพลงรวดเมื่อคืนนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากๆอลังการงานสร้างนะคะโอ้โหอะไรจะเพราะน้องร้องเพราะทุกเพลงเต้นไม่หยุดเลยค่ะหางเครื่องก็ไม่หยุดน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่หยุดนะคะกูชุมาเมาส์มอยเมื่อคืนนี้นะคะเต็มค่ะโอ้ยโต๊ะนั่งเต็มหมดแต่ไม่มีคนนั่งทำไมกูชุก็ไปเต้นหน้าเวทีกันหมด <laughs> เมื่อคืนนี้นะคะมีโต๊ะแต่ไม่นั่งนะคะไปอยู่หน้าเวทีหมดพออีหลาออกมาเท่านั้นละค่ะโอ้โหหน้าเวทีเต็มเพียบเลยนะคะไปอยู่หน้าฮ้านกันหมดเลยนะคะจากนั้นก็เต้ยล้าค่ะเต้ยล้าก็สุดยอดนะคะไม่หนีค่ะเขาเรียกไม่หนีเลยนะคะโอ้โหสนุก สนุกสุดเหวี่ยงกันเมื่อคืนนี้นะคะนะคะที่ตลาดนะคะกิมเซ็งนะคะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะที่ชลบุรีเมื่อคืนนี้นะคะและคืนนี้ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีลาของเราด้วยนะคะที่นะคะอะไรครูชุโอ้ยที่เจ็ดแปดเก้านะคะครูชุไม่ได้มาบอกหวยไม่ได้บอกตัวเลขนะคะอันนี้คือสถานที่ทำการแสดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะอยู่ที่นะคะตลาดเขาเรียกว่าตลาดเจ็ดแปดเก้าค่ะ และครูชุก็มาม้อยมอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะโอ้โหเมื่อคืนนี้นะคะอายะเลยนะคะทั้งคนทั้งผู้ชมทั้งอะไรอีกครูชุมาไรมาไรคะแนนเพียบเต็มคอเลยนะคะจากอะไรอ๋อจากสามสามหกเป็นเหตุนะคะแล้วก็สามสองสี่เป็นเหตุนะคะโอ้โหมาไรตุ่มเลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะแล้วครูชุก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะและอะไรอีกครูชุอ๋อนะคะอันนี้ครูชุก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นเลยนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่านะคะก็อย่าลืมนะคะไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่ครูเขียนไว้ว่า อะไรครูชุอ๋อ สองหกแปด มาจากไหนนั่นแหละค่ะครูชูเขียนเอาไว้อย่าลืมนะคะใกล้เป็นเศรษฐีกันแล้วนะคะอีกไม่กี่วันก็จะเป็นเศรษฐีกันแล้วนะคะอันนี้ก็มาจากนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยคุยกันนะคะแล้วน้องก็ได้เขียนนะคะเขียนเอาไว้นะคะว่าสองหกแปดอันนี้อันนี้น้องเขียนเอาไว้นะคะ แล้วก็มหัศจรรย์อะไรอีกอ๋อที่น้องบอกว่าสองบวกหนึ่งเป็นแปดอย่าลืมนะคะสองบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะอันนี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเกี่ยวกับนะคะคะแนนนะคะคะแนนไม่ใช่มาบอกตัวเลขไม่ใช่มาบอกหวยนะคะช่องนี้ไม่ได้มาบอกหวยนะคะคือมาคุยกันเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขและคะแนนนะคะอันนี้ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะโอ้ยพูดไปพูดมาอะไรครูชุอุ้ยจะหมดเวลาอีกแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะคืนนี้ที่ตลาดเจ็ดแปดเก้าชลบุรีไปเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะครูชูก็มีเรื่องเม้ามอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะขนาดเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ใช่มาเช้าแล้วค่ะเมื่อเย็นนี้แล้วค่ะพอออกจากได้แค่นั้นแหละอุ้ยน้องอุ๋งอิ๋งเรานะคะนอนเต็มอิ่มค่ะนอนเต็มอิ่มได้มานั่งเล่นกับแมวนะคะแมวไร้สีเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่ครูชุจะมาเข้ารายการเนี่ยแหละค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะอีหลาก็เตรียมตัวไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแวะไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ้งอิงเพชรบ้านแพงกันด้วยแล้วก็คลายอ้อนะคะอย่าลืมนะคะคลายอ้อไปเป็นกำลังแรงใจให้กับบอสโจแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ